เดลต้าพาชิมพามาที่ครัวยายอีทวันนี้เรามีสูตรเมนูพะโล้มาให้ทำกันจ้า เครื่องปรุงก็จะมีดังนี้นะคะ เม็ดพริกไทยขาวพริกไทยดำ เม็ดผักชี รากผักชีหั่นฝอย น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย มะขามแขก อบเชย โป๋ยกั๊กส่วนเครื่องปรุงก็จะมีรสดี น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำวัตถุดิบก็จะเป็นหมูสามชั้น กระดูกหมูหรือว่าไข่ต้มก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยขั้นตอนแรกเราก็จะนำหมูใส่ในหม้อนะคะ รวน รวนให้หมูหดตัวสักนิดนึง ให้น้ำมันหมูออกมานิดหน่อย หลังจากที่รวนหมูมาได้สักนิดนึง เราสามารถนำเครื่องปรุงทั้งหมดมาโขลกแล้วก็มาใส่ในหมูเลย หรือว่าถ้าใครจะไม่โขลกก็ได้นะคะ ก็สามารถใส่ไปได้เลยค่ะ แต่ถ้านำมาโขลกจะทำให้เครื่องปรุง มีรสชาติที่หอมขึ้น จากนั้นร่วนหมูอีกสักเล็กน้อย เติมน้ำเข้าไป เคี่ยวจนกว่าน้ำจะเหลือน้ำคลุกคลิกพอเห็นว่าหมูสุกหรือเปื่อยได้ที่แล้วก็สามารถนำมารับประทานได้เลยจ้าให้มาแล้วพะโล้กินเมนูไหนหรืออยากให้ยายอีทแนะนำเมนูไหน เม้นมาบอกได้เลยจ้า ถ้าชอบคลิปทำอาหารแบบนี้ อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ